ราชกิจจานุเบกษาประกาศคำสั่งพื้นที่ควบคุมและข้อกำหนดคุมโควิด -19 วันที่ 10 กรกฎาคม 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกประกาศข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 27 เพื่อกำหนดข้อปฏิบัติเพื่อควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 จำนวน 12 ข้อ เพื่อบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 เป็นเวลา 14 วัน ประกาศคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ 9/2564 เรื่อง พื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม และพื้นที่เฝ้าระวังสูง ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ประกาศ ถ้าใครยังไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดนะครับ มีคลิปวิดีโอข่าวเกี่ยวกับเรื่องการประกาศ 10 จังหวัด แล้วก็เวลาควบคุมสถานบริการต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ ลองไปฟังกันดูได้นะฮะ ถ้ามีความคืบหน้าที่เป็นประโยชน์ ทางทีมข่าวจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบต่อไป ข่าวดังคนจริง